เข้าสู่ Talk of the Town กันดีกว่านะครับในเรื่องฮอตในช่วงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเรื่องราวของต้องบอกว่าเป็นศึกช้างชนช้างของดีเจสุดแซ่บอย่างเอกกี้นะครับแล้วก็นักข่าว
ครับผม โอ้โห ครับ
ค่ะ
ฝีปากกล้าอย่างคุณเต๋าทีวีพูลด้วยนั่นเองนะครับอ่ะให้รู้จักกัน
ครับผม
ขึ้นหน้าจอก่อนเลยนะครับซ้ายมือเอกกี้
นี่ ครับ
ขวานี่คือคุณเต๋านะครับคือดีเจเอกกี้เนี่ยโพสต์ ไอ จี เขาเขาว่าที่คุณเต๋าทีวีพูลเนี่ย
ครับ
สาเหตุจริงๆมาจากคลิปรายการที่เต๋าทีวีพูลเนี่ยเขากำลังนั่งเมาส์กับสิ่งที่เอกกี้ไปออกงานอีเวนต์และประมาณว่าพูด
อ่า
อ่ะเอางี้แล้วกันให้ทางบ้านตัดสินแล้วกันนะครับลองไปฟังกันก่อนว่าคุณเต๋าทีวีพูลเขาพูดว่าไงครับ
ครับ
ค่ะ
นางแก่
จากคอนอะแบบ
เออนางแก่ไปเยอะเลยอ่ะไม่มีข่าวเพราะว่าตอนนั้นน่ะเด่นๆน่ะจะมีอยู่ไม่กี่คนเด่นๆก็จะมีแค่เปปเปอร์กับกัปตัน เออที่ว่าเป็นเป็นเป็นตัวชูโรงของวงเอกกี้เนี่ยจะเป็นตัวท้ายๆแล้วเพราะว่าเขาขี้เหร่สุด
อ๋อ ตอนนั้นไม่ค่อย
นั่นแหละฮะก็เป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้พี่เอกกี้เนี่ย
อืม
ฉุนแล้วก็มีการส่งสารไปหาพี่เต๋าทีพูถึงห้าฉบับด้วยกันพี่
ค่ะ
อืม
ฉบับแรกพี่เอกกี้เล่าถึงเรื่องคลิปที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะรวมไปถึงเรื่องที่พี่เต๋าเนี่ยพูดว่าถูกต้องไหมเรื่องความแก่แล้วก็เรื่องหน้าตาอันนี้คือฉบับที่หนึ่งนะฮะ
อืม
ค่ะ
ฉบับที่สองครับพี่เอกกี้ก็เลยบุกเข้าไป ไอ จี พี่เต๋าทีพูเลยแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพด้วยว่าให้มาอ่านโพสต์ใน ไอ จี นะฮะใน ไอ จี ของพี่เอกกี้ด้วยนะครับ
อืม
หลังจากนั้นไม่นานโดนบล็อกครับ
อ่ะเป็นเรื่องธรรมดานะครับฉบับที่สามนี่เป็นการเรียกร้องให้หยุดทำรายการแล้วก็อยากให้คุณเต๋าเนี่ยสำนึกหน่อยว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันมีค่ากับคุณผู้ชมไหม
ครับ
ฉบับที่สี่เป็นการตั้งคำถามกับเต๋าทีวีพูลว่าดาราคนไหนอนุญาตให้วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายไม่ทราบ
ครับ
คนที่วิจารณ์คนอื่นได้ต้องดีกว่าคนที่ถูกวิจารณ์ส่วนเธอไม่คู่ควร
อืม
โอ้โ
อื
นะ
ห
ม
เต๋าทีวีพูลเขาก็เขาฟังปั๊บเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันเราไปดู วี ที อาร์ ของเอกกี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับเราไปดู วี ที อาร์ ของเอกกี้ก่อนครับ
นักข่าวกับดาราเฮ้ยมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน พูดในมุมน่ารักน่ารัก พูดในมุมที่คุณเห็น ไม่ใช่คุณวิเคราะห์ในเรื่องส่วนตัวเขาคุณรู้ได้ไงส่วนตัวเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
นี้อะครับเป็นไงบ้างเพราะว่าเขาค่อนข้างครั้งแรกเขาเปิดเป็นสาธารณะตอนนี้ private เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาก็ปิดเป็นเงียบหายไป
ก็ดีใจที่เขาได้รู้นะว่าในสิ่งที่เราสื่อสาร เพราะว่าเราก็เข้าไปหาเขาใน ไอ จี เลยนะ แล้วก็บอกเขาอย่างที่ข้อความที่พี่โพสต์และพี่แคปไว้ พี่แคปทันเก่งมาก
เก่งจริง
ใช่อย่าอย่ายุ
หรือยังคะพี่
เขายังไม่ขอโทษครับ
เงียบอยู่
ใช่ก็พี่พี่ก็อย่างที่โพสต์ล่าสุดฉบับที่สามพี่บอกว่าคือถ้าคุณไม่ขอโทษไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้คุณเปลี่ยนทัศนคติในการนำเสนอรายการ ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะด่าใครก็ได้เฮ้ยถูกว่าอยากจะด่าใครก็ได้มันทำได้ยังไงอ่ะพี่ทำรายการบันเทิงพี่ยังไม่เคยด่าใครเลยอย่างว่าก็จิกกัดน่ารักไม่มีใครเขาว่าหรอกถูกว่า
นี่อันนี้เป็นส่วนของพี่เอกกี้
อืม
ค่ะ
ซึ่งก็มีการโต้ตอบจากพี่เต๋าทีภูอีกด้วยนะฮะ ไปดูกันครับผมว่าพี่เต๋าทีภูโต้ตอบว่ายังไง
อืม
จริงๆแล้วเราก็เป็นแฟนคลับ ยู เอส ที นะ ยู เอส ที มันมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วนะฮะก็ตอนนั้นสมัยนั้นเราก็น่าจะรุ่นๆกับใกล้ๆกับเขานั่นแหละนะฮะก็ ก็เราก็วิจารณ์ได้อะมันเป็นหน้าที่ของนักข่าวที่เราสามารถที่จะพูดได้อยู่แล้วนี่พี่ก็ไม่เข้าใจน้องเขาเหมือนกัน ว่าทำไมถึงต้องมาปรี๊ดแตกเพราะเห็นปกติเวลาเมื่อก่อนพี่ไปออกรายการพี่ไปโฟนอินรายการเขาก็กัดพี่สนั่นหวั่นไหว หาว่าพี่เป็นกระเทยไบโพล่าบ้างนู่นนี่นั่นพี่ก็อึ้งเหมือนกันว่าเออกัดแล้วแรงฉันแรงจังเลยเนาะเออพอวันนี้มาพี่มาวิจารณ์ว่าเขาไม่สวยหรือว่า drop ไปในกลุ่มแค่นี้เขาก็โกรธคือพี่นอนอยู่พี่กำลังจะหลับแล้วพี่ก็ว่าเอ๊ะใครอะไรยังไงมาแล้วก็อ่านแป๊บนึงแต่ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าถือว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเขาก็โดยส่วนตัวที่สัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาก็เป็นคนน่ารักนะเขาเป็นคนน่ารักนะพี่บอกเลยนะอันนี้ตรงนี้ตรงๆเลยนะแต่ว่าพี่ก็เลยงงว่าอะไรอย่างไงวะอืมฟ้องคนไหนคะฟ้องได้เลยค่ะแต่ถ้าคุณเอกกี้คิดว่าฟ้องแล้วสบายใจคุณเอกกี้ทำไปเลยค่ะไม่เคลียร์อยู่แล้วค่ะเพราะว่าปกติไม่ใช่แนวพี่ที่ต้องมานั่งเคลียร์กับดาราพี่ไม่เคยไปสัมภาษณ์เขามีแต่เขามาสัมภาษณ์พี่เองโฟนอินกับพี่เอง เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าดารามันมีหลายเกรดพี่เลือกดาราที่จะต้องสัมภาษณ์ระดับพระเอกนางเอกเท่านั้น อ๋อไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ มันไม่มีโอกาสที่จะไปร่วมงานอย่างแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเนี่ยพี่ทำงานออฟฟิศ
อ่ะ นะฮะ
แม่
อันนี้ก็
แซ่บจริง
แซ่บจริงฮะห้าฉบับ
นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าคุณคุณเต๋าเคยพูดถึงเต๋อธัญญาหรือพีเคไหมไม่เคยยังไม่เคยไม่เพราะเราไม่ใช่เป็นระดับ
ว่าอะไรพี่ ยังไม่เคย
ไม่
อ๋อ
ระดับพระเอกนางเอก
อาจจะไม่ไม่มีประเด็น
เออ
อ่ะแต่จริงๆแล้วส่วนที่เอกกี้ด้วยความรู้จักส่วนตัว
ครับผม ครับผมครับ
สิ่งที่เอกกี้ต้องการก็คือว่าเฮ้ยทำอย่างเงี้ย
อืม
มันคนดูไม่ได้อะไรเลยแล้วก็อยากจะให้เจ้าของรายการเจ้าของช่องออกมารับผิดชอบบ้าง
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งล่าสุดแล้วก็ได้ออกมามีมีทำจดหมายออกมาขอโทษ
ค่ะ
ครับ
กันเรียบร้อยแล้วแล้วพอไปสัมภาษณ์เอกกี้ว่าโอเคไหมเอกกี้บอกโอเคเท่านี้พอใจแล้วแต่ขอดูต่อแล้วกันว่าจากนี้ไปรายในการจัดรายการของคุณเต๋านะจะดีขึ้น
อ่า ครับ
หรือว่าลดลง
เพราะว่าจริงๆ ผมเชื่อว่าพี่เอกกี้ก็อย่างที่ย้ำไปใน
อืม
วี ที อาร์ ที่เราไปสัมภาษณ์มาเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ได้ต้องการเพียงแค่คำขอโทษ แต่ว่าอยากจะให้รายการเนี่ยปรับทัศนคติในการนำเสนอข่าวด้วย
ค่ะ ค่ะคือไม่อยากให้แบบออกมาพาดพิงถึงคนอื่นในแง่ที่แบบไม่ดี
อืม
ครับ
ว่าคนนู้นว่าคนนี้อะนะคะก็คือก็ขอให้เรื่องราวมันจบลงด้วยดีแหละ
อืม
ครับผม